ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นลูกสาวค่ะ
ห่วง ค่ะ
ลูกสาวครับ
รู้สึกไงคะที่เป็นคุณพ่อลูกที่ต้องดูแลลูกสาว
โอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
แต่เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีลุ้นอยู่มากพอสมควรกับ
ใช่ครับ
ภาวะ เสี่ยงแท้งใช่ไหม
คือ ใช่ครับด้วยความที่ อายุมากกันทั้งคู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ ตอนที่คุณนาน่าท้องเนี่ยช่วงแค่เดือนแรกมั้งครับ หลังจากที่ทราบว่าท้องแล้วอ่ะเขาก็เหมือนมีเลือดออกแบบซึมๆตลอดแล้วมีอยู่วันนึงเนี่ย ผมไม่อยู่บ้านผมไปถ่ายละคร
ค่ะ
แล้วเขาโทรมาแบบร้องไห้เลยเสียงสั่นเราก็ใจไม่ดีแล้วก็บอกว่าเนี่ยเลือดออกแบบไหลมาแบบเต็มขาเลยแบบ
อืม
คือเขานั่งแบบนั่งขัดสมาธิอยู่แล้วลุกขึ้นแต่ว่าแบบเลือดก็ไหลลงมาอาบขาเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตกใจมากแล้วแบบเราก็ไม่อยู่บ้านทำอะไรก็ไม่ได้
ค่ะค่ะ
ละครก็ต้องถ่าย เราก็ทำไงดีทำไงดีก็เลยให้น้องสาวอ่ะแบบพาไปโรงพยาบาลแทน
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างนั้นน่ะเราก็แบบ ผม โอ้โห ตอนนั้นคือ ไม่มีสมาธิครับ
อืม
สวดมนต์ตลอดเวลาขอให้ลูกปลอดภัยขอให้เขายังอยู่กับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ คุณนาน่าก็โทรมาหาผมอีกทีหนึ่งก็แบบว่าเนี่ยหาหมอแล้วนะ หมอบอกว่าลูกโอเค
อืม
เราก็เฮ้ย แบบ
<chuckles>
ด้วยความที่เป็นลูกคนแรกด้วยเราก็แบบเราก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่วันนั้นคุณนาน่าเป็นเนี่ยก็คือ เลือดเนี่ยมันออกมาจากติ่งเนื้อที่อยู่ปากมดลูก
อืม
อืม
คือติ่งเนื้อเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราตรวจเราไม่เจอเพราะว่ามันเล็กมากแล้วมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในปากมดลูกแล้วก็พอท้องขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเหมือนฮอร์โมนมันไปฟีดมันไปแบบมันไปเลี้ยงไอ้ติ่งเนื้อเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
ใหญ่ขึ้น
ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ไปดันปากมดลูกให้ไม่ยอมปิดสักที
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดซึมออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงเนี้ยพอเรารู้ว่าโอเคลูกปลอดภัยแต่ว่ามีปัญหาคือติ่งเนื้อเนี้ยก็คุณนาน่าก็ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์
ค่ะค่ะ
อืม
คือปกติคนท้องฝากครรภ์เขาก็แบบเดือนละครั้งไปหาคุณหมอฉะนั้นนี่ก็คือต้องไปหาทุกอาทิตย์ไปฉีดยากันแท้ง
ครับ
ไอ้ความรู้สึกของ moment ที่แบบมีเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะไปดูก็ไปดูไม่ได้งานก็ต้องทำอยู่ตอนนั้นมันเป็นยังไง
โอ้โหแบบ มันบีบหัวใจมากครับพี่แบบมัน คือเหมือนเรารู้สึกว่าเราแบบทำไมเรา useless ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารับผิดชอบงานไงเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอ่ะงานมันก็ไม่เดินแล้วก็แบบละครมันก็เร่งปิดกล้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องไปหาคุณหมอเราไม่ใช่คุณหมอนี่เราทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะเราก็เลยแบบ ทำในสิ่งที่เราทำได้คือตั้งสติเราก็โทรบอกน้องสาวให้พาภรรยาไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ สวดมนต์อย่างเดียวเลยพี่แบบคือ
โอ้แต่น้องก็ยังเก่งมากนะคะการสร้างงานเล่นละครให้ความสุขคนอื่นในขณะที่เรากำลังทุกข์แบบ
ยังทำงานได้
โอ้โหแบบ
ถึงที่สุดตอนนั้น
มัน แต่ทุกคนเขาก็แบบคือผมก็ไม่ได้บอกใครในกองนะเพราะผมไม่อยากให้มันเกิดคือถ้าเกิดเราบอกอ่ะเขาอาจจะให้เราไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
แต่เราไม่อยากที่จะแบบ ให้เสียงานเพราะว่า
อืม
เรารู้สึกว่าหน้าที่เราก็ต้องทำส่วนภรรยาเราก็ต้องดูแลแต่ว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เราไม่อยู่เรามีน้อง
ค่ะ
คือการทำงานละครมันเป็นเรื่องของคนอีกมากมายทั้งกองที่จะต้องมาหยุดรอเราคนเดียว
สาวโชคดีที่ ใช่มันไม่ใช่ ใช่เราไม่อยากให้ทุกคนต้องมาหยุดรอเราไง
ตอนนั้นกี่เดือนนะ
ตอนนั้นแค่เดือนนิดๆเองครับ
โอ
โอ้ย
เดือนนิดๆเอง
้ยตายละมันเป็นภาวะเสี่ยงมากนะ
พี่ผม ใช่แล้วผมแบบหัวใจไปอยู่ที่ตาตุ่มแบบ
อืม
จะร้องไห้ตลอดเวลาเลยครับ
ค่ะ
คือพอมัน
แต่ตอนนี้ก็ในวันที่เรานั่งคุยกันนี้ก็คือเกิน 8 เดือนตอนนี้พร้อมแล้ว
ปลอดภัยแล้วครับก็คือพอครบ 3 เดือนเนี่ยคุณหมอก็หลังจากที่ไปหาคุณหมอทุกอาทิตย์ครบ3เดือน คุณหมอก็บอกโอเคมันดูใหญ่ขึ้นนะแล้วว่าปากมดลูกเนี่ยมันก็ไม่ปิดสักทีสุดท้ายเราก็เลยเอา option ที่ว่า ผ่าดีกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ผ่าแบบเปิดช่องท้องนะก็คือผ่าแบบหัตถกรรมคือเข้าทาง ช่องคลอด ซึ่งก็
อืม
ชั่วโมงเดียวเสร็จแบบ
ผ่านจุดลุ้นระทึก
ครับผมใช่ก็
แล้ว ค่ะ
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณคุณหมอขอบคุณหลายๆอย่างที่ทำให้มันผ่านมาได้แล้วตอนนี้ก็32 วีคแล้วครับวันนี้นะวันนี้นะ32
ค่ะ
วีคพอดีก็
มองย้อนกลับไปในวันนู้นน่ะ มองเห็น ณัฏฐ์ เทพหัสดินในวันนี้ของตัวเองแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ผมมองไม่เห็นเอาจริงๆนะวันนู้นนะถ้าเกิดให้มองมาเห็นวันนี้ไม่เห็นเลยเพราะว่าเอาจริงๆผมเป็นคนกลัวการ
อืม
commit กับใครสักคนหนึ่ง
อืม
กลัวการ commitment กลัวการที่จะต้องแบบอยู่กับคนคนนี้เป็นทั้งชีวิตแต่ว่า พอมามองย้อนไปแล้วเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เราได้เจอ คู่ชีวิตเรา ก่อนที่เราจะแบบ ชีวิตผิดพลาดไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่า
อืม
เขามาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาด
ค่ะ
แล้วก็แบบ มามอบของขวัญที่ดีที่สุดให้เราอะไรเงี้ยครับผมคงไม่เปลี่ยนอะไรเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
มันสิ่งที่เราเป็นวันนี้ มันเกิดขึ้นจาก ความเป็นตัวเราสมัยก่อนแต่ว่าเราเรียนรู้และผิดพลาดเดินผิดทางนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายเราก็กลับมาได้ ก็ดีใจครับที่เราได้มาถึงจุดที่แบบเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้แต่งงานมีลูกแล้วก็แบบ มีครอบครัวแล้วก็แบบ เอาชนะความกลัวของตัวเองได้อะ ครับ
คนที่มีส่วนในการที่ทำให้ชีวิตของเราเดินได้มาถึงวันนี้คือภรรยา
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับนาน่าตรงนี้บ้างคะ
ก็อยากขอบคุณเขาที่ เป็นเพื่อนที่ดี ผมว่า ความสัมพันธ์ของผมกับหน้ามันมากกว่าแค่คนรักแล้วอะมันเป็นให้กันได้ทุกอย่างแล้วก็ ผมก็มองชีวิตตัวเองไม่ออกเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีเขามากอบกู้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมอะไรอย่างเงี้ยครับ มาสอนให้ผมโตขึ้นสอนให้ผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สอนให้คิดถึงคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ ขอบคุณที่มอบของขวัญที่แบบ ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยรับมาในชีวิตก็คือการได้เป็นพ่อคนแล้วก็ มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าความรักอะมันไม่ใช่แค่รับอย่างเดียวมันคือ การให้ด้วยแล้วก็พอเราได้ สัมผัสความรักแบบ พ่อรักลูกอะไรเงี้ยครับ มันยิ่งใหญ่มากอะพี่เราไม่เคย รักใครทั้งนั้นที่ยังไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนอะไรเงี้ยแบบรู้สึก รักเขาแบบเต็มหัวใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ อยากจะทำ ชีวิตให้ดีอยากจะทำตัวเองให้ดีเพื่อที่แบบว่า มันอาจจะไปลบข้อผิดพลาดเก่าๆอะไรที่ผมทำไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อย มันก็ เป็นเครื่องยืนยันว่าต่อจากนี้ผมจะมั่นคงกับเขาแล้วก็ มีแค่เขาคนเดียวแล้วก็แบบทุ่มเททุกอย่างให้กับเขาแล้วก็ลูกนะครับก็ขอบคุณแล้วก็ รักนาน่ามากครับ
ในมุมหนึ่งค่ะ
เรายังไปพูดจาทำร้ายจิตใจเขาด้วย
ครับ